แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นเด็กที่ถูกเลือกในคำทำนายของซีบิลซิลลอนี ว่าจะเป็นชายที่มาโค่นล้มลอร์ด โอเทอร์มอร์ได้สำเร็จในอีกด้านหนึ่งของโลกคู่ขนานแกรมพอตเตอร์กลายเป็นชายที่ถูกเลือกโดยคัดสรรให้ไปอยู่ในบ้านเชลซีซึ่งมีทอชโบลี่ เป็นอาจารย์ประจำบ้าน งานของผู้ถูกคัดสรรหน้าใหม่ที่มีชื่อว่าแกรมพอตเตอร์ ยากทีเดียวเพราะพอตเตอร์นั้น มีประสบการณ์น้อยมากกับเวทีฟุตบอลระดับสูง อีกทั้งตำแหน่งแห่งหนที่พอตเตอร์ต้องเข้ามาสานต่อ ก็ดันเคยเป็นของโทมัสทูเคิลหนึ่งในเฮดโค้ชมือดีระดับต้นๆของโลก การปลดโทมัสทูเคิลออกจากตำแหน่ง ไม่ว่าจะด้วยทัศนคติที่ไม่ตรงกันในแง่ของการทำงาน การสร้างทีม เป็นความต้องการโลกมรดกชิ้นสุดท้ายจากยุคของโรมันอับราโมวิชหรือความขัดแย้งอื่นๆใดๆก็ตาม ความเป็นจริงคงยากที่จะมีใครเห็นด้วย กับวัฒนธรรม